ถ้าผมส่งคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แสดงว่าเพื่อนๆกำลังทักหาผมว่าอยากจะสมัครสมาชิกอยู่ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะอยากสมัครสมาชิกในรูปแบบไหนก็ตาม หรืออาจจะอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ Join&Coin ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเราจะได้ร่วมทีมร่วมงานกันในเร็ววันนี้ แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะสมัครสมาชิก เพื่อนๆจะต้องรู้ข้อมูลก่อนครับ ว่าเมื่อสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะได้อะไร แล้วมันตรงเป้าประสงค์ที่เพื่อนๆอยากจะสมัครสมาชิกหรือไม่ ไม่ว่าเพื่อนๆอยากจะสมัครสมาชิกด้วยเหตุผลอะไร อาจจะประทับใจในตัวสินค้า หรืออยากจะเข้าร่วมทำธุรกิจ อยากจะสร้างรายได้เสริม หรืออยากจะมีรายได้เพิ่มกับธุรกิจ Join&Coin สามารถทำได้หมดครับ เพราะบริษัท Join&Coin สามารถทำให้เราทุกคนเป็นอะไรก็ได้ในธุรกิจนี้ ก็สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพียงแค่ผู้บริโภค หรือจะเข้ามาเป็นผู้ขายผู้ค้านักธุรกิจหรือเปิดแฟรนไชส์ได้หมดเลย อยากจะซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง อยากจะได้ราคาสมาชิกอันนั้นก็ได้ เป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ที่มีรหัสสมาชิกของ Join&Coin และ Join&Coin เนี่ยคืออะไร Join&Coin คือธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งครับ สินค้าที่เพื่อนๆกำลังประทับใจ อยากจะได้ลองใช้หรือนวัตกรรมต่างๆ มันอยู่ในวงของธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อว่า Join&Coin Corporation อย่างนี้ก็เหมือน Amway ดิ เหมือน Giftfree สิ ใช่ครับ เป็นบริษัทที่ทำงานคล้ายๆกัน แต่ความที่เป็น Join&Coin เนี่ยที่มีนวัตกรรม มีตัวสินค้า และมีวิธีการทำงานเนี่ย มันก็เลยทำให้ Join&Coin ไม่เหมือนกับธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงทั่วๆไปที่เรารู้จักสินค้าของธุรกิจ Join&Coin เนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพทั้งนั้น เพราะว่าเขาต้องการให้สินค้าของเขาเป็นหัวเจาะที่จะสร้างความประทับใจให้กับผู้คน แล้วสามารถที่จะเชื่อมความประทับใจนี้ส่งต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง หรือเรียกว่าแนะนำบอกต่อ ถ้าเกิดสินค้าไม่ดีจริง มันจะแนะนำบอกต่อไม่ได้ ดังนั้นสินค้าของธุรกิจเครือข่าย จึงเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพน่าแนะนำบอกต่อ ธุรกิจมันถึงไปได้ Join&Coin ก็เช่นเดียวกันครับ เราถึงอยู่ได้มาตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 45 จนถึงปัจจุบัน และความโดดเด่นของธุรกิจ Join&Coin นั่นก็คือสมัครครั้งเดียว ติดตัวตลอดชีวิตสิทธิประโยชน์นี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีวัตถุประสงค์อะไรที่อยากจะได้รหัสสมาชิกของ Join&Coin แต่ 1 คนสมัครได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น สิทธิประโยชน์นี้ติดตัวตลอดชีวิต ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้น เราใช้รหัสสมาชิกนี้ได้ตลอดไป ส่วนใครที่อยากจะมีรายได้เพิ่ม ธุรกิจนี้เหมาะมากครับ เหมาะเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยครับ ลงทุนน้อย มีระบบการจัดส่งของ Join&Coin เอง มีการสต็อกของให้ Join&Coin เอง มีการขยายสาขาเพื่อรับรองเพื่อนสมาชิกของเราของ Join&Coin เอง และมีศูนย์บ่มเพาะในการทำการตลาดของ Join&Coin เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาร่วมทีมร่วมงานกับ Join&Coin โดยที่ลงทุนน้อย เมื่อลงทุนน้อยความเสี่ยงมันก็เลยต่ำ Join&Coin มีอะไรเพื่อนๆสามารถที่จะเอานวัตกรรมของ Join&Coin ไปใช้ได้ทันที ทุกสิ่งทุกอย่างของที่ Join&Coin มีเปรียบเสมือนเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของเรา และความโดดเด่นของ Join&Coin นั่นก็คือสินค้าครับ ตัวสินค้าที่มีคอนเซปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ เราไม่ได้มีคอนเซปต์เพียงแค่ให้เห็นว่ามันรวยสวยหรูครับ แต่ Join&Coin มีสินค้าที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะสินค้าของ Join&Coin มีมากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคข้าวสารมาม่ากะปิปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าจะเป็นเครื่องประทินผิวกลุ่มความงามกลุ่มลิปสติกกลุ่มสุขภาพครับอาหารเสริมสมุนไพรต่างๆ กลุ่มรถยนต์น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้าย กลุ่มการเกษตรปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำฮิวฮอร์โมน กลุ่มเครื่องไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงิน เรามีหมดเลยเรามีสินค้ามากกว่า 30,000 รายการ ซึ่งสินค้าเหล่านี้ก็คล้ายๆกับสินค้าร้านสะดวกซื้อทั่วๆไป แถมยังมีคะแนนปันผลตามแผนการตลาดในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย ความโดดเด่นของธุรกิจ Join&Coin เนี่ยนั่นก็คือเราอยู่ในท่ามกลางกระแสการใช้จ่ายของผู้คนอยู่แล้ว ถามว่าถ้าเกิดผู้คนอยากจะซื้อน้ำเขาไปซื้อที่อื่นเขาไม่ได้อะไร แต่มาซื้อที่ Join&Coin เขาได้คะแนนด้วย เราสามารถที่จะชวนเขาเข้ามาเพื่อสะสมคะแนนจากการบริโภคของเขาจากรายจ่ายประจำของเขาที่มีอยู่แล้ว เขาไม่ต้องไปซื้อของเกินความจำเป็นครับ เขาซื้อของตามความจำเป็น เราเพียงแค่อยู่กึ่งกลางระหว่างกระแสเงินสดที่ลูกค้าซื้อสินค้ามาสู่ผู้บริโภค มาสู่ผู้ผลิต เราเอาตัวมาอยู่ตรงกลาง แล้วกระแสเงินที่มันไหลผ่านเราทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีศักยภาพมากพอมากขนาดไหน ที่จะคว้าผลประโยชน์จากกระแสรายจ่ายของผู้คนที่ต้องจ่ายอยู่แล้วทุกๆเดือน ทุกๆวันนำมาใช้เป็นรายได้ของเรา ไม่ต้องให้เขาซื้ออาหารเสริมเกินความจำเป็น ไม่ต้องให้เขาซื้อของประทินผิวเกินความจำเป็น เขาอยากจะได้อะไร เรามีให้ เพื่อนๆอยากได้ปุ๋ยใช่ไหมฮะ เรามีปุ๋ยให้ เพื่อนๆอยากได้สมุนไพรใช่ไหมครับ เรามีสมุนไพรให้ เราสามารถที่จะหารายได้ในส่วนนี้ได้ด้วย แม้ว่าเพื่อนๆไม่อยากจะต้องการก็เถอะ อยากจะได้เพียงแค่มีรหัสสมาชิก ได้ซื้อในราคาสมาชิก แต่สิทธิประโยชน์นี้เพื่อนๆได้ไปโดยปริยาย ใช้หรือไม่ใช้เป็นเรื่องของเพื่อนๆ แต่ผมบอกได้ตรงนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ใช้สินค้าฟรีๆ เพื่อนๆต้องศึกษาเรื่องของการทำธุรกิจ Join&Coin เพิ่มเติมครับ และเพื่อนๆจะได้ของฟรี เพราะว่าธุรกิจ Join&Coin ไม่ใช่เพียงแค่ซื้อมาขายไปเฉยๆ แต่เรามีเรื่องของคะแนนปันผลตามแผนการตลาดทำให้เรามีรายได้จากการบริโภคของเราเอง หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีแฟรนไชส์เราก็สามารถทำได้ครับ เรามีระบบแฟรนไชส์ของ Join&Coin ที่ทำให้เราสร้างรายได้ได้ หรือจะเป็นแอปพลิเคชันที่จะทำให้เราสามารถส่งต่อหรือบอกต่อขยับขึ้นมาจากผู้บริโภคกลายมาเป็นการหารายได้เสริม สร้างรายได้เสริมอีกหนึ่งกระเป๋าให้กับตัวเราก็ได้เหมือนกัน เมื่อกี้ที่ผมบอกไปครับ มีการบังคับรักษายอดไหมล่ะแบบนี้ ไม่มีครับ หลายๆ คนกลัวที่จะสมัครสมาชิกกับธุรกิจเครือข่ายเพราะว่ากลัวถูกบังคับรักษายอด Join&Coin ไม่มีการบังคับรักษายอดครับ ทีนี้เราก็ซื้อของตามความจำเป็นของเราได้เลย นอกจากนี้นะครับ คนที่มีรหัสสมาชิกยังสามารถที่จะสะสมคะแนน เพื่อแลกซื้อสินค้าที่ราคาถูกลงตามโปรโมชั่นของ Join&Coin ได้รับโปรโมชั่นต่างๆ ที่บริษัท Join&Coin จัดสรรให้กับเพื่อนสมาชิก ถ้าซื้อมาขายไปเฉยๆก็ซื้อรายชิ้นไปเลย ชิ้นเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดเรามีรหัสสมาชิก เราเป็นทีมงานร่วมกันเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ อันนี้เพียงแค่โปรโมชั่นของ Join&Coin นะ ยังมีโปรโมชั่นของทีมอีก ซึ่งเราอาจจะอยู่ในทีม Elite SC ทีมออนไลน์เบอร์1ของบริษัท Join&Coin แถมยังจะมีโปรโมชั่นจากผมอีก ผมอาจจะมีโปรโมชั่นที่แยกออกมาจาก Join&Coin ได้ด้วยนะ เพื่อนๆได้โปรโมชั่นกับ Join&Coin แล้วอาจจะได้โปรโมชั่นของผมไปพร้อมๆกันด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ และถ้าเกิดว่าเรามีรหัสสมาชิกแล้วทีนี้เราก็ไปใช้บริการที่สาขาของ Join&Coin ได้ทุกที่ทั่วไทยและทั่วโลกเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีรหัสสมาชิกแล้วเดินดุยๆเข้าไปเกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็ขายให้กับเรานี่แหละ แต่เขาจะขายในราคาทั่วไปครับ ซึ่งมันจะแพงกว่าราคาสมาชิกไง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกเสมอครับว่าเฮ้ยเราอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีรหัสสมาชิกของตัวเองก่อน จริงๆอ่ะใช้รหัสสมาชิกของผมก็ได้นะ แต่มันจะได้อะไรครับ ผมได้อยู่คนเดียวแล้วเพื่อนๆไม่ได้อะไร เพื่อนๆได้แค่สินค้า แทนที่เพื่อนๆจะได้คะแนน ผมก็ต้องเอาคะแนนไปวางให้กับคนอื่น มันน่าเสียดายครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกก็เหมือนเพื่อนๆมีตะกร้าเอาไว้สะสมคะแนนเพื่อมีโอกาสสร้างรายได้สร้างเงินปันผลในอนาคต แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สร้างตะกร้าอันนี้ไว้ พอเวลาผมมีคะแนนส่วนเกินอ่ะผมก็เอาไปให้เพื่อนๆไม่ได้เพราะเพื่อนๆไม่มีตะกร้า ผมก็ต้องให้คนอื่นที่เขามีรหัสสมาชิกบางคนนะมีคะแนนแบบโตขึ้นพรวดพรวดพรวดเลยเพราะอะไร เพราะบางทีทีมงานของผมไม่รู้จะเอาคะแนนที่เขาสั่งซื้อสินค้าให้กับลูกค้าหรือสั่งซื้อให้ตัวเองเนี่ยไปวางให้ใครเขาก็มาวางให้กับรหัสสมาชิกที่ยังมีคะแนนไม่เต็มสะสมยังไม่เต็มเขาก็มาวางไว้ให้เนี่ยคือข้อดีของการมีรหัสสมาชิกของตัวเอง เพื่อนๆก็จะมีโอกาสไงแล้วก็จะมีเรื่องของระบบ e-wallet ด้วยพอเวลาเพื่อนๆสมัครสมาชิกใช่ไหมเพื่อนๆก็จะมีโอกาสเปิดรหัส e-wallet ของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆสามารถที่จะคีย์สั่งซื้อสินค้าเองก็ได้ และให้เขาไปส่งที่บ้านของเพื่อนๆหรือจะคีย์สมัครสมาชิกให้กับลูกค้าของเรา หรือคนที่เราไปแนะนำบอกต่อ เราเริ่มจะมีคนรู้จักลูกค้า หรือคนที่เรารู้จักไปบอกเล่าไปบอกต่อ เขาสั่งซื้อเราก็ได้กำไร เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างกำไรจากธุรกิจนี้ได้ และถามว่าเพื่อนๆจะต้องจัดส่งของเองไหมไม่ครับ ไม่ต้องจัดส่งของเอง เพราะ Join&Coin มีระบบ JC Delivery จัดส่งสินค้าให้กับเพื่อนๆ และลูกค้าของเพื่อนเนี่ยได้ทั่วไทยเลย นี่แหละคือนวัตกรรมของ Join&Coin ถึงแม้ว่าธุรกิจ Join&Coin จะเป็นธุรกิจเครือข่ายก็เถอะ แต่ในวงนี้มันก็จะอุดมไปด้วยระบบแบบ Modern Trade คือสะดวกซื้อขายปลีกยุคใหม่ แล้วก็จะมีระบบแฟรนไชส์ด้วยเปลี่ยนบ้านเป็นร้านค้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือถ้าเกิดเพื่อนๆมาเป็นผู้บริโภคเดียวเพื่อนๆไม่ได้อะไรหรอก เพื่อนๆก็ได้แค่สินค้าที่ดีมีคุณภาพเฉยๆ แล้วก็จบกันไป แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิก เพื่อนๆจะมีโอกาสเปลี่ยนจากผู้บริโภคกลายมาเป็นหุ้นส่วนได้ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เพียงแค่สะสมคะแนนให้ครบตามเงื่อนไขของบริษัท Join&Coin เท่านั้นเอง แล้วการสะสมเนี่ยก็สะสมจากการบริโภคของเพื่อนนี่แหละครับผม นอกจากนี้เมื่อเพื่อนๆสมัครสมาชิกกับผมเนี่ยเพื่อนๆยังเป็นทีมงานของ Elite SSC ทีมออนไลน์เบอร์1ของบริษัท Join&Coin สำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองครับ เริ่มขยับตัวเองละจากเป็นผู้บริโภค อยากจะมีรายได้เสริมอยากจะมีรายได้เพิ่มช่วงเวลานี้แหมเงินเริ่มขาดมือขาดสภาพคล่อง อยากจะมีรายได้เสริมสักตัวหนึ่งเอาไว้ทำหลังเลิกงานเนี่ยครับ Join&Coin เขาก็จะมีให้มีทั้งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ แล้วยังมีเรื่องของทีมที่ปรึกษาด้วย เราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ เรามีทีมที่ปรึกษาที่จะช่วยแนะนำที่จะช่วยบอกเล่าที่ช่วยชี้นำชี้แนะ ให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้อง ผมไม่ได้เก่งกว่าเพื่อนๆนะครับ เพียงแค่ผมมารู้จักธุรกิจนี้ก่อนเพื่อนเท่านั้นเอง เพื่อนๆสามารถที่จะเป็นอย่างผมได้ และเพื่อนๆก็จะมีผมเป็นที่ปรึกษาด้วย เนี่ยคือความโดดเด่นของ Elite SC เราอยู่ที่บ้านของเรา ผมอยู่ที่บ้านผม ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ครับ ยุคนี้มันยุคออนไลน์แล้ว แล้ว Elite SC เนี่ยก็เป็นทีมออนไลน์ของบริษัท Join&Coin ด้วย นี่แหละความเจ๋ง เอาละพอถึงช่วงนี้เพื่อนๆคงอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่า แล้วมันจะสมัครสมาชิกยังไง ฉันอยากจะสมัครสมาชิกแย่แล้วเนี่ย การสมัครสมาชิกไม่ยากหรอกครับสำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มขึ้นมา พอเราสมัครสมาชิกเรามีการบริโภคสินค้า ประทับใจแล้วรู้จักในเรื่องของการแนะนำบอกต่อ เฮ้ยมันดีจริงๆนะ ถ้าเกิดอยากได้นะมาซื้อจากเราได้เลยเนี่ยรายได้มันจะเกิดจากตรงนี้ ถ้าเกิดเรามีการบริโภคอย่างเดียวอาจจะมีรายได้ครับ แต่นิดนึงไม่มากเท่ากับการแนะนำบอกต่อ เฮ้ยฉันไม่อยากจะแนะนำบอกต่อใคร เชื่อเถอะครับ ต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆประทับใจเนี่ยเพื่อนๆจะแนะนำบอกต่ออย่างเต็มใจ โดยเพื่อนๆไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย แล้วเรากลับมาบ้าน เราก็จะแนะนำคนอื่นครับว่าเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย ทั้งๆที่เราไม่รู้ตัวเลยว่านั่นน่ะคือการขายให้คนอื่นไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้น แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเลย เรามีการแนะนำบอกต่อ เรามีการประกาศโฆษณาเชิญชวนให้กับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้น นั่นแหละครับคือการแนะนำบอกต่อ แต่ก่อนจะไปถึงการแนะนำบอกต่อเนี่ยสมัครสมาชิกก่อน สมัครสมาชิกเพียงแค่ 550 บาทเท่านั้นครับ ครั้งเดียวตลอดชีวิตกิจการนี้จะติดตัวเพื่อนๆตลอดไป เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย คนอื่นมัน 450 ทำไมของคุณบุรินทร์550 จริงๆอ่ะ ค่าสมัครสมาชิกพร้อมค่าธรรมเนียมในการจัดส่งของแถมของ Join&Coin เนี่ยจะอยู่ที่ 600 แต่ผมเก็บเพียงแค่ 550 บาทพอละรวมจัดส่งนะ อันนี้รวมจัดส่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับไปหลังจากสมัครสมาชิกเป็นของแถมนั่นคือคู่มือในการทำธุรกิจ Join&Coin 1 เล่มแล้วก็ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงขนาด 175 ซีซี มูลค่า 900 บาท เอาไปใช้กันฟรีๆ อันนี้เป็นของแถม ซึ่งยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่อยู่คู่กับบริษัท Join&Coin มาตั้งแต่ Join&Coin เปิดเลยนะฮะ สมัยก่อน Join&Coin มีแค่ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงอย่างเดียวนะ แต่ปัจจุบันนี้ Join&Coin มีสินค้ามากกว่านั้นเยอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสินค้าของ Join&Coin ไม่ดีจริง คงอยู่ไม่ได้ถึงปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้เองผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้สินค้าตัวแถมนี้ดู แล้วเพื่อนๆจะเกิดความประทับใจว่าเฮ้ยนอกจากสินค้าที่เราสนใจแล้วเนี่ย Join&Coin ยังมีสินค้าที่ดีมีคุณภาพน่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกก็แค่สมัครสมาชิกครับ และสมัครสมาชิกทำยังไง ขั้นตอนที่1ครับ ถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนให้ผม1ใบ เพื่อผมจะได้เอาไปเป็นหลักฐานในการสมัครสมาชิก หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะจัดส่งภาพถ่ายหน้าบัตรประชาชนให้ผม ใช้วิธีการแจ้งข้อมูลที่อยู่ในบัตรประชาชนนะครับ เลข 13 หลักชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ส่งมาให้ผมก่อน ส่งมาตาม Line ID ที่เพื่อนๆติดต่อผมได้เลย หรือถ้าเกิดใครไม่ทราบดูตรงคำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็โอนเงินชำระค่าสมัครสมาชิก 550 บาท เพียงแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะสมัครสมาชิกให้ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง เพื่อนๆก็จะมีรหัสสมาชิกของเพื่อนเป็นของตัวเอง ที่นี่ไม่มีบัตรสมาชิกนะฮะ อ้าว แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าฉันไปที่สาขาของ Join&Coin หรือสั่งซื้อสินค้าเนี่ย ฉันจะต้องทำยังไง ก็แค่แจ้งรหัสสมาชิกของเพื่อนเท่านี้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องใช้บัตร เพราะถือบัตรเดี๋ยวบัตรก็หาย เพราะฉะนั้นพอได้รหัสสมาชิกปุ๊บจดเอาไว้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำรหัสสมาชิกหายก็ไม่เป็นไรนะฮะ กลับมาถามผมได้เพราะผมจดรหัสสมาชิกของเพื่อนทุกคนที่สมัครสมาชิกกับผม ผมสามารถที่จะคีย์ดูได้นะฮะว่าอ๋อรหัสสมาชิกของเพื่อนเนี่ยเป็นรหัสนี้กลับมาถามผมได้เหมือนกัน เพียงแค่นี้เองเพื่อนๆก็จะมีรหัสสมาชิกของตัวเองละแต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปต่อไม่ได้อยากจะมีสิทธิพิเศษในการซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกเท่านั้นอยากจะเป็นหุ้นส่วนด้วยทำยังไงดี ไม่ยากครับเราสมัครสมาชิกแล้วใช่ไหมฮะสะสมคะแนนให้ครบ 3,825 คะแนนด้วยสินค้าอะไรก็ได้ เราก็จะมีรหัสที่เป็นสีทองหรือเป็น Gold Distributor หรือหุ้นส่วนระดับทอง การสะสมคะแนนสะสมด้วยสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ให้มันมีคะแนนขึ้นมาครบ 3,825 คะแนน อาจจะเป็นยาน้ำเซมบิจินหยงเหิงก็ได้นะครับ 2 ขวดใหญ่ 1 ขวดเล็ก ก็จะเท่ากับ 3,825 คะแนนแบบเป๊ะๆหรือจะเป็นปุ๋ยก็ได้สายปุ๋ย45 กระสอบครับ 1 ตันกับอีก 5 กระสอบ หรือ 1 ตันกับพัดวันอีกสัก 1 ขวด ก็จะเท่ากับ 3,825 คะแนนแล้ว เมื่อเราเป็น Gold Distributor หรือนักธุรกิจระดับทองอ่ะทีนี้เราจะเข้าสู่เรื่องของการปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin ที่มีทั้งหมด 6 ช่องทางสร้างรายได้แบบ 3 รูปแบบครับ ทั้งแบบทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น มั่งคั่งขึ้น และมั่นคงขึ้นยกตัวอย่างเช่นครับกำไรจากการค้าปลีก 20-45% ด้วยกัน อันนี้คือคนที่มีรหัสสมาชิกเนี่ยมีสิทธิประโยชน์นี้หมดเลย เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีรหัสสมาชิก เพื่อนๆจะต้องซื้อในราคาเต็มที่เป็นราคาทั่วไป แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกปุ๊บ เราจะลดให้ 20-45% ด้วยกัน แล้วแต่สินค้านั้นๆคืออะไร เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาสินค้าเหล่านี้ไปขายในราคาเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนรายได้ที่ 2 3 4 5 6 อันนี้ต้องเป็น Gold Distributor เท่านั้น ซึ่งอันนี้ใครที่อยากจะไปต่อ อยากจะมีรายได้เสริม อยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะรู้ว่า Join&Coin เนี่ยสร้างรายได้แบบไหนก็ไปต่อ ส่วนใครที่อยากจะได้เพียงแค่รหัสสมาชิกเท่านั้นแหละ อยากจะซื้อสินค้าในราคาสมาชิกก็กลับไปส่งสำเนาภาพถ่ายบัตรประชาชนพร้อมชำระเงินกับผมได้เลย ตามไลน์แอดที่เพื่อนๆติดต่อผมอยู่ เอาละไปต่อครับสำหรับใครที่อยากจะสร้างรายได้กับธุรกิจ Join&Coin พอเราเป็นผู้บริโภคแล้ว เรามีความประทับใจเรา แนะนำบอกต่อเราเริ่มขายสินค้าแล้วเมื่อเราเริ่มขายสินค้าเราเริ่มมีทีมงานเราเริ่มมีองค์กรเราเริ่มมีเครือข่ายผู้บริโภคเราก็จะเริ่มเป็นนักธุรกิจทีนี้เราก็จะมีรายได้ปันผลตามแผนการตลาดด้วยไม่ใช่เพียงแค่กำไรจากการขายอย่างเดียวแต่อันนี้จะเป็นรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากธุรกิจ Join&Coin นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีการบริโภคในแผนรายเดือนในเดือนนั้นๆเกิน 425 คะแนนถึง 850 คะแนนรับรายได้ไปเลยครับ 30% ของส่วนที่เกิน 425 คะแนนแต่ถ้าเกิดว่ามีการบริโภคเกิน 850 คะแนนได้อีก 50% ของส่วนที่เกิน 850 คะแนน 30% เมื่อกี้เราก็ได้อันนี้ 50% ตรงนี้เราก็จะได้เช่นเดียวกันนะครับและถ้าเกิดเรามีการบริโภค 850 คะแนนต่อเนื่องติดต่อกัน 3 เดือนขึ้นไปเราจะมีโอกาสสร้างรายได้ในส่วนส่งเสริมการขายครับทั้ง PPI GI MI และ DNI มีโอกาสสร้างรายได้ตั้งแต่ 10% ถึง 25% ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในเดือนนั้นๆหารด้วยจำนวนคนที่มีคุณสมบัติเดียวกับเราก็จะเป็นรายได้คืนกลับไปให้กับเราครับนี่เห็นไหมอยู่ที่อื่นเนี่ยเราไม่ได้รายได้คืนกลับแบบนี้หรอกอยู่ที่นี่เราสามารถเปลี่ยนรายจ่ายของเราให้กลายมาเป็นรายได้ของเราได้ด้วยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นกว่านี้ต้องสร้างเครือข่ายผู้บริโภคครับธุรกิจ Join&Coin หลักๆของเขาคือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคไม่ใช่ซื้อมาขายไปเปิดบิลแล้วก็ซื้อมีลูกค้าจบไม่ใช่แค่นั้นครับให้เราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแล้วทำงานกันเป็นทีมจนฝั่งซ้ายเนี่ยมีคะแนนครบ 3,400 คะแนนฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนนจับคู่จ่ายได้1คู่รับ 1,000 บาททุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับถ้าเกิดเรามีลูกค้าแล้วลูกค้ามีการบริโภคสินค้าไม่ว่าจะบริโภคผ่านเราหรือจะบริโภคเองที่สาขาได้หมดครับทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมดครับมันจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราทั้งหมดเลยทั้งนี้ทั้งนั้นครับคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราก็สามารถที่จะมีรายได้คืนกลับเช่นเดียวกับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นผมแนะนำนาย A กับนาย B ลงมาแล้วมีการบริโภคแบบนี้ฝั่งซ้ายครบ1หน่วยฝั่งขวาครบ1หน่วยผมจับคู่จ่ายได้1คู่รับ 1,000 บาทครับแล้วผมก็สอนให้ A กับ B เนี่ยแนะนำบอกต่อเหมือนกับผมตอนแรก A กับ B เขาก็ตามแบบผมเลยครับเขาก็ไปแนะนำกขคงครับ A กับ B ครับซ้าย1หน่วยขวา1หน่วยเขาก็รับ 1,000 เหมือนกับเราตอนแรกส่วนตัวเราครับผลงานของ A กับผลงานของ B เนี่ยซ้าย2หน่วยขวา2หน่วยผมรับไปเลยครับ 2,000 บาทรับไปด้วยกับเขาจากผลงานที่เขาได้แนะนำบอกต่อต่อไปเพราะว่าคะแนนเหล่านี้มันขึ้นมาสะสมให้ผมหมดเลยเห็นไหมแล้วกขคงเขาก็แนะนำบอกต่อเหมือนกับ A กับ B เลยกขคงครับซ้าย1หน่วยขวา1หน่วยรับ 1,000 เหมือนกับเราตอนแรก A กับ B ครับซ้าย2หน่วยขวา2หน่วยรับ 2,000 เหมือนกับเราตอนแรกครับส่วนตัวเราครับซ้าย4หน่วยขวา4หน่วยรับ 4,000 ครับ เนี่ยคือธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ว่าชวนคนเข้ามาสู่ระบบแล้วไม่ทำอะไรต่อไม่ใช่นะฮะ ธุรกิจเครือข่ายมันคือการชวนเขาเข้ามาเพื่อมาใช้สินค้าของ Join&Coin แก้ไขปัญหาให้กับเขา เพื่อนๆเข้ามาสู่ในระบบของ Join&Coin เพราะอะไรครับ เพราะเพื่อนๆมีปัญหา ผมเชื่อว่าคนข้างๆเพื่อนๆก็มีปัญหาเช่นเดียวกับเพื่อนๆเหมือนกัน คนที่เพื่อนๆรู้จักมีคนมีปัญหาเหมือนเพื่อนๆเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เขามีปัญหาเหมือนกับเรา และเขาก็ยังคงรอวิธีการในการแก้ไขปัญหาให้กับเขา ถ้าเกิดเพื่อนๆแก้ไขปัญหาได้ เพื่อนๆสามารถที่จะบอกเล่าวิธีการให้เขาเข้ามารู้จักกับ Join&Coin เพื่อนำนวัตกรรมของ Join&Coin เนี่ยไปแก้ไขปัญหาให้เขาเหมือนกับเราตอนแรกไงนะครับ แล้วมันก็จะขยายออกไปเรื่อยๆ คนแต่ละคนเขาก็จะมีสังคมของเขาเอง เขาก็ขยายลงไปเรื่อยๆครับ เขาได้รายได้ เราก็จะมีรายได้ด้วย เพราะว่าทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดไง มีการบริโภคเข้ามีการบริโภคมากขนาดไหน โอกาสในการสะสมจับคู่จ่ายก็มากขนาดนั้น การชวนคนในธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่ว่าชวนคนเข้ามาสู่ระบบอย่างเดียว แต่ชวนเขาเข้ามาทำอะไร ธุรกิจ Join&Coin ครับ ชวนเขาเข้ามาบริโภคสินค้า ชวนเขาเข้ามาเปลี่ยนที่จ่ายยาที่ซื้อ เพื่อให้เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเขาให้กลายมาเป็นกิจการ เขาสามารถที่จะมีโอกาสในการใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ และมีโอกาสในการสร้างรายได้จากธุรกิจนี้เหมือนกับเราได้ด้วย ไม่ใช่เรารวยคนเดียวนะครับ รายได้มาแบบนี้ครับ ฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนน ฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนน จับคู่จ่ายได้ 1 คู่รับ 1,000 และ 1 วันนะครับ มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจเลยนะ ถามว่ามันจะได้จริงไหม ได้จริง ถ้าเกิดเพื่อนๆตั้งใจจริงก็ได้จริง มันขึ้นอยู่กับความขยัน มันขึ้นอยู่กับผลงานของเรา อันนี้คือเพดานที่ Join&Coin จัดสรรให้เราได้ครับ ถามว่าทำไม Join&Coin ถึงต้องกำหนดเพดานว่าไม่เกินวันละ 15,000 ก็เพราะว่าทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะอยู่ในชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ล้าน ชั้นที่ 10 ล้าน ชั้นที่ 20 ล้าน แล้วแต่ครับ ทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกไม่ว่าจะอยู่ในชั้นลึกขนาดไหนก็ตาม คะแนนเหล่านี้จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงจำเป็นต้อง scope ไว้เพียงแค่ 15,000 ไม่งั้นมัน overpay คือมันจ่ายมากเกินไปวันละ 15,000 เดือนละเท่าไหร่ล่ะ ลองคูณ 30 ดูสิ ปีหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ ลองคูณ 365 วันดูสิ ถ้าเกิดเพื่อนๆ สามารถทำได้ บริษัท Join&Coin ก็จะมีปัญญาจ่ายเหมือนกันนะ นี่เห็นไหม หลายๆคนเนี่ยทำได้จริง แล้วก็มีรายได้จริง โอ้เยอะมากครับ แล้วถามว่ามีคนได้ 15,000 ทุกวันมีไหม มีนี่ครับ เห็นไหมได้ 15,000 15,000 15,000 ทุกวันแบบนี้มีเหมือนกัน ส่วนแผนรายเดือนครับ ก็เช่นเดียวกัน เมื่อกี้แผนรายวัน อันนี้แผนรายเดือนครับทำครั้งเดียวแต่ได้รับรายได้ถึง 2 แผนการตลาดครับ แผนรายเดือนเนี่ยทุกๆ 425 คะแนนแรกเราได้รับไปเลยครับ 6% กินลึกลงไปแบบนี้ 30 ชั้นครับ และทุกๆ คนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นองค์กรของเราทั้งหมด ถือเป็นทีมงานของเราทั้งหมดครับ เขามีการบริโภคเมื่อไหร่ปุ๊บเราได้รับรายได้คืนกลับทันที เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ก็เลยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมีรายได้เสริม อยากจะมีรายได้เพิ่ม ไม่ได้เพียงแค่ซื้อมาขายไปหรือว่าบริโภคเฉยๆอย่างเดียวไม่ครับ เราสามารถแนะนำบอกต่อ เราสามารถที่จะเอาไปทำธุรกิจต่อได้ เพื่อนๆอาจจะไม่สะดวกที่จะทำเป็นแบบเครือข่าย เพื่อนๆเอาสินค้าของ Join&Coin ไปขายต่อ ไปแนะนำบอกต่อได้หมดครับ บริษัท Join&Coin ไม่ได้กำหนดอยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะทำในรูปแบบไหน แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ถ้าเกิดเรามีทีมงานเยอะโอกาสในการสร้างรายได้มันก็จะเพิ่มมากขึ้น คือทำงานคนเดียวกับทำงานแบบเป็นทีมอะทำงานเป็นทีมมันง่ายกว่า มันไปได้ไกลกว่า มันเหนื่อยน้อยกว่า เพราะเราทำงานกันเป็นทีม และเพื่อนๆก็จะมีผมเป็นที่ปรึกษาด้วย ซึ่ง 1 คนเนี่ยสามารถที่จะมีรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง 15 รหัสสมาชิก เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ยเพียงแค่รหัสสมาชิกเดียวเองนะ แต่เนี่ยเราสามารถที่จะมีรหัสสมาชิกได้สูงสุดถึง 15 รหัสสมาชิกด้วยกัน ต่อมาครับในเรื่องของการขึ้นตำแหน่ง มีขึ้นตำแหน่งด้วยนะ เมื่อเรามีการบริโภค มีการสะสมคะแนนจนครบ 600 หน่วยทั้งซ้ายทั้งขวา ขึ้นตำแหน่งของบริษัท Join&Coin ทันที เป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Manager แล้วก็นับต่อไปเลยครับ 601 602 603 ครบ 1,800 เป็น Director ครบ 4,200 เป็น President ทีเนี้ยเราจะได้เงินเดือนครับ เงินเดือนจากค่าบริหารทีมรายเดือน 4.5% ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin อันนี้ไม่ใช่ผลงานของเราแค่คนเดียวนะครับ แต่เป็นผลงานของระบบของ Join&Coin จากทั่วโลกในเดือนนั้นๆ ให้เราเลยครับ 4.5% ไม่ต้องหารใคร Manager รับ 1 ส่วน Director รับ 3 ส่วน และ President รับ 7 ส่วนนะครับ แผนรายเดือนก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมี Manager Director และ President สะสมเหมือนกันครับ 600 1,800 และ 4,200 สิ่งที่เราจะได้ไปครับ เมื่อเราได้ขึ้นตำแหน่งแผนรายเดือน นั่นก็คือโบนัสราย 3 เดือน 10%ครับของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในรอบ 3 เดือนนั้นๆ ให้เราเลยครับ 10%จ่ายเป็นเงินปันผลแบบโบนัสครับ 4 ครั้งต่อปี และยังมีโบนัสรายปีอีก 6%ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในปีนั้นๆ เป็นโบนัสรายปีให้กับเรา Manager รับ 1 ส่วน Director รับ 3 ส่วน และ President รับ 7 ส่วน แล้วลองคิดดูสิครับว่าขนาดว่าไม่มีการบังคับรักษายอดธุรกิจ Join&Coin ยังเติบโตมากมายขนาดนี้ติด 1 ใน 10 ธุรกิจขายตรงที่มียอดขายเติบโตมากที่สุดในประเทศไทย นี่ขนาดไม่มีการบังคับรักษายอดนะเนี่ย และเพื่อนๆก็จะได้กรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุฟรีด้วย โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเองนะฮะ นอกจากนี้นะครับรหัสสมาชิกของเรานี้สามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วยนะ เราทำวันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะตกตายไปกับตัวเรานะฮะเราทำวันนี้เพื่ออนาคตที่สดใสของลูกหลานเราได้ด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีโอกาสสร้างรายได้แหละแล้วรายได้มันคงที่มันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้เป็นมรดกตกทอดได้ด้วยนะฮะอย่างเช่นอ่ะสมมติผมได้วันละ 15,000 ทุกวันทุกวันทุกวัน เกิดผมไปบวชเกิดเสียชีวิตเกิดอะไรก็แล้วแต่ ผมสามารถที่จะโอนสิทธิ์ในการรับ 15,000 นี้ให้กับลูกผมได้เลยนะฮะเขาสามารถที่จะเข้ามาสวมสิทธิ์แทนผมได้เลย โดยที่เขาไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับและถ้าเกิดเรามีหลากหลายรหัสสมาชิก 1 คนสามารถที่จะขึ้นตำแหน่งได้หลายตำแหน่งด้วยแล้วแต่เลยครับมีโปรโมชั่นการท่องเที่ยวนะฮะอันนี้ไม่ต้องขึ้นตำแหน่งก็ได้เพียงแค่ทำโปรโมชั่นให้ผ่านตามเกณฑ์ที่บริษัท Join&Coin กำหนดเท่านั้นเองก็จะได้ท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศกินหรูอยู่สบายกับ Join&Coin ครับเที่ยวฟรีกินฟรีกับ Join&Coin อยู่ที่นี่เนี่ยเราทำงานกันเป็นทีมนะฮะเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานกันเป็นทีมใครที่มีปัญหาอะไรเราสามารถที่จะพูดคุยกันเป็นทีมพอเวลาเราเที่ยวเราก็จะได้เที่ยวกันเป็นทีมแบบนี้ประสบความสำเร็จกันเป็นทีมแบบนี้เช่นเดียวกันแล้วก็จะมีโปรโมชั่นร่วมสนุกกับทีม Elite SC ด้วยนะฮะสำหรับใครที่มีรหัสสมาชิกแล้วเนี่ยสามารถที่จะร่วมสนุกตรงนี้ได้เลยและเรื่องสุดท้ายฮะสำหรับใครที่อยากจะมี 15 ศูนย์ธุรกิจแต่งบประมาณยังไม่พอไม่เป็นไรครับรหัสแรกให้เป็น GD ก่อนและทีนี้เราสามารถที่จะจองศูนย์ธุรกิจได้นะฮะจองได้นะจองด้วยการสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบ 425 คะแนนต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจการจองซึ่งรหัสการจองเนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษเหมือนกับรหัส member เลยก็คือไม่ได้ดักจับคะแนนอะไรซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกเท่านั้นแล้วจะจองทำไมล่ะจองเพื่อเป็นการกันพื้นที่ครับไม่ให้ทีมงานของเราเนี่ยมาแทรกพังสายงานของเราแบบนี้มันพังสายงานของเราจะไม่สวยแต่ถ้าเกิดเราจองเอาไว้เนี่ยพอเวลาเรามีทีมงานปุ๊บเราก็จะเอามาต่อข้างล่างเมื่อเราเริ่มมีการบริโภคเราเริ่มมีการค้าขายเราก็ค่อยๆมาสะสมคะแนนครับเพื่อเป็น GD ทีละ GD ทีละ GD ลองสังเกตนะครับขนาดปิด GD ตัวเองเนี่ยเราได้รับเงินคืนกลับด้วยนะนี่ครับเห็นไหมเราได้รับเงินคืนกลับจากการปิด GD ตัวเองด้วยนะไม่ใช่เพียงแค่หาลูกค้าเดียวนะครับถึงจะได้คะแนนหรือมีรายได้แบบนี้ไม่ต้องครับปิด GD ตัวเองก็ได้เหมือนกันนี่คือความโดดเด่นของ Join&Coin สุดท้ายนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังดูผมอยู่เนี่ยก็เป็นเสาหลักของครอบครัวครับที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวจุนเจือครอบครัวถ้าเกิดเขาขาดเราไปสักคนเนี่ยมันไม่ใช่เราคนเดียวนะครับที่เดือดร้อนแต่ทุกคนเดือดร้อนกันหมดเลยแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเราจะเป็นเสาหลักแบบนี้ได้นานขนาดไหนเราไม่รู้เลยครับว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเฮ้ยฉันคงไม่โชคร้ายอย่างนั้นหรอกคนโชคร้ายเขาคิดแบบนี้แหละครับเขาถึงไม่ได้เตรียมตัวอะไรพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บมันสะเทือนกันหมดเลยนะฮะแต่จะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้เรามีการแบ่งเวลางานประจำเราทำเต็มที่ครับหลังเลิกงานเรามาสร้างธุรกิจ Join&Coin ให้เป็นอีกหนึ่งเสาหลักของครอบครัวของเราเพื่อความมั่นคงแล้วเมื่อธุรกิจนี้มันมั่นคงมากพอทีนี้เราจะได้ใช้ชีวิตในฝันแบบไร้กังวลเรื่องเงินครับลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดเราไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอีกแล้วมันจะมีความรู้สึกอย่างไรนั่นแหละครับผมคือชีวิตในฝันยุคนี้นะฮะเรามีรายจ่ายหลายช่องทางถ้าเราไม่มีรายได้หลายช่องทาง มันยากครับที่จะทำให้ครอบครัวเราเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้น ยุคนี้เป็นยุคที่อาชีพเดียว อาจจะเลี้ยงดูคนในครอบครัวให้ดี อาจจะยากสักหน่อยหนึ่งผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งกระเป๋า เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ แค่สมัครสมาชิก แล้วก็ลองใช้สินค้าครับ ถ่ายรูปรีวิว แล้วเอารีวิวนั้นไปแนะนำบอกต่อผู้คน หรือคนที่เรารู้จักว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีปัญหานี้ ฉันสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการใช้สินค้าของ Join&Coin แบบนี้ แค่นี้ก็ขายของได้แล้วครับ ทุกคนบนโลกใบนี้อยากจะได้สินค้าที่มันแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้จริงๆ ถ้าเกิดวันนี้เราได้เจอสินค้านั้นคือสินค้าของ Join&Coin แล้วก็เราจะเก็บไว้คนเดียวครับ สร้างความประทับใจของตัวเอง แล้วนำความประทับใจของตัวเองนี้ไปแนะนำบอกต่อเพื่อสร้างรายได้คืนกลับมาให้กับเรา อาชีพที่มั่นคงก็สามารถที่จะมาพร้อมกับอาชีพที่มั่งคั่งได้ ไม่ต้องเลือกอย่างใดหนึ่ง ประเทศไทยไม่ได้มีกฎหมายห้ามนะครับ ว่าคนหนึ่งคนต้องทำงานเพียงแค่หนึ่งอาชีพเท่านั้น ไม่ครับ มันอยู่ที่เราเลือก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจ เพื่อนๆตัดสินใจแบบไหน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตผมเลย แต่มันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเพื่อน 100% นั่นแหละครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจอย่างไร ตัดสินใจทำวันนี้มันก็มี2ทางครับ มันจะออกได้2ทาง คือสำเร็จกับไม่สำเร็จ ถ้าประสบความสำเร็จก็คืออย่างที่ผมบอกไป แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จล่ะ ก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับ เพราะธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนใหม่ ไม่ต้องสมัครใหม่ ไม่มีคำว่าเจ๊งอยู่แล้ว ก็แค่เริ่มต้นใหม่ เราจะไม่มีวันล้มเหลว ถ้าเราไม่ล้มเลิกไปซะก่อน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ตัดสินใจอะไรเลย ชีวิตของเพื่อนก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ปีที่แล้วเป็นแบบไหน ปีนี้เป็นอย่างนั้น และปีต่อไปก็จะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราจะไม่มีทางได้สิ่งใหม่ๆ ในการกระทำแบบเดิมๆของเราอย่างแน่นอน คนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะครับ ถ้าเกิดใครตัดสินใจและเห็นว่าธุรกิจนี้เฮ้ยมัน work หรืออยากจะสมัครสมาชิก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมยินดีอย่างยิ่งที่จะสมัครสมาชิกให้เพื่อนๆ ถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะสมัครสมาชิกโปรดติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เพื่อส่งเอกสารหลักฐานชำระเงินค่าสมัครสมาชิก แล้วร่วมวางแผนกันว่าเราจะใช้ธุรกิจ Join&Coin ไปในเพื่อประโยชน์อะไรในชีวิตของเพื่อน ผมยินดีอย่างยิ่ง หากเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ